อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีมันก็อาจจะต้องแบบ
แหม อาจารย์ขนาดเกาหลีเขากฎระเบียบเยอะแยะยังมีผีน้อยเข้าไปซ่อนเต็มไปหมด
ไอ้เรื่องผีเขาก็ส่งกลับประเทศไงอาจารย์ยิ่งศักดิ์อันนั้นมันเราไม่สามารถควบคุมได้ไงแต่ในกรณีอย่างเงี้ยคือเราปล่อยให้แบบถูกกฎหมายเข้ามาใช่ไหมล่ะ เออ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเราทำให้มันเป็นระบบชัดเจนมันก็จะกรองได้อืม
เออแต่เราก็ไม่รู้นะ เรียนก็ว่าคงมีแหละระบบแต่ระบบมันละเอียดพอไหมแล้วมันมีคนไม่ปฏิบัติตามระบบไหมเรียนมั่นใจค่ะนั่งนั่งนั่งกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานนะคะอีเรื่องเล็กๆเองก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เชื่อเดียนสิ
อืมไม่รู้ถ้าถ้าเอาตามหลักธรรมนะเอาตามหลักธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ให้ยึดเกณฑ์ของ ความเมตตา การบริหารประเทศใดก็ตามเนี่ยให้ยึดหลักของความเมตตาเป็นหลักบวกกับเหตุผลของคนในประเทศตัวเองว่ามีความสุขเพียงพอแล้วหรือยังก่อนที่จะเอื้อเฟื้อเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถ้าถ้าใช้หลักการตามหลักเหตุผลเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนชัดเจนว่าก่อนเราจะเอื้อเฟื้อคนอื่นเนี่ยให้เราเอื้อเฟื้อกันเองก่อน เช่นเราจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับคนอื่นให้ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองให้ได้ก่อน อย่างเงี้ยถ้าเมื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองได้แล้วค่อยให้ประโยชน์นั้นต่อบุคคลอื่นต่อไป อ่าถ้าตามหลักธรรมก็เราก็ต้องยึดตามหลักเหตุผลแบบนี้ตามหลักธรรมที่ถูกต้องก็คือต้องเอื้อประโยชน์กันและกันในประเทศก่อนอย่างเงี้ยเมื่อเอื้อประโยชน์กันในประเทศดีแล้วแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราเอื้อไม่ได้เลยนะในระหว่างนี้เราเอื้อคู่กันไปได้แต่ก็ต้องอิงมาที่คนในประเทศเราก่อน อย่างเงี้ยพอเวลาเราอิงมาในประเทศเราก่อนแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเค
เรียนเรียนเรียนคิดอย่างนี้นะคะอาจารย์พูดคำว่าหลัก
กลางๆอย่างเงี้ย
เรียนเข้าใจค่ะแสดงว่าต้องใช้ทุกหลักพร้อมๆกัน เราจะมาคิดหลักเมตตาธรรมอ๋อมีแต่ให้มีแต่ให้อันนี้ไม่ใช่
อืม ถูกต้อง
แต่ถ้าจะคิดในแง่ของหลักกฎหมายกฎหมายก็ต้องเป๊ะ ต้องมีการเจรจา ถูกไหมคะ
อืม
คิดในแง่ของเศรษฐศาสตร์เออเราอยู่ได้ไหมถ้าเราไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้เราต้องจ้างแรงงานเราขาดเอาว่ากันไปขาดตรงไหนขาดยังไง ยังมีความรู้สึกว่าถ้าหากเอาหลักใดหลักหนึ่งมาทำเนี่ยมันไม่ครบองค์ประกอบในการพิจารณาเดียนว่าประเดี๋ยวก็ทะเลาะกันคนใจบุญสุนทานอย่างอาจารย์เบียร์ใครเข้ามาขออาศัยอยู่ในบ้านอาจารย์เบียร์ก็ให้ไม่มีข้าวกินก็เอาข้าวให้กินแมวหลงมากี่ตัวก็รักอย่างกับลูกอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่ อืม
จะให้ทำยังไงล่ะอาจารย์เบียร์ว่าจริงไหมคะมาออกลูกออกหลานในบ้านอาจารย์ก็ไม่ว่าเพราะอาจารย์ก็มีข้าวเลี้ยงเขา
อืม อืม
อะอย่างเงี้ยแต่บางคนเขาไม่ได้อู้ตายแมวจรจัดมาต้องส่งไปโน่นค่ะกรมประชาสงเคราะห์มีใครเขารับไหมคะแมวจรจัดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาก็แต่ละคนก็มีวิธีการคิดที่ไม่เหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามเดียนไม่อยากเห็นความขัดแย้งอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเดียนไม่อยากให้เกิดจุดเล็กจุดน้อยนี้เลยค่ะ
อืม
เนี่ยเป็นเรื่องที่เดียนกลัวแต่จริงๆเดียนเห็นนะคะเออพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านเราที่เขามาอาศัยอยู่
มัน
เขาใจบุญสุนทานนะ
อืม
สังเกตไหมวัดไหนอะที่ชาวเมียนมาไปอุ้ยวัดนั้นเงินเข้าเยอะอุ้ยคนเมียนมาเขาทำบุญอยู่กับอะไร
เออใช่เพราะก็เป็นประเทศเขาก็เป็นพุทธเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างจะอิงอินมากกว่าเราด้วยซ้ำไป
โอ้ยวันหยุดนะเขาไปวัดกันนะเดินกันสโลงปลิวเชียวแล้วเขาแต่งตัวกันสวยชุดแต่ละชุดอื้อหือ
วันนี้อาจารย์ไปท้องสนามหลวงมาเนี่ยเพิ่งกลับมาเนี่ยกำลังกลับบ้านไปกราบพระบรมสารีริกธาตุก็เจอคนพม่าเต็มเลยที่แบบว่าใส่ชุดสวยๆพระพม่าเต็มเลยเพื่อมากราบพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุเขี้ยวแก้วที่ท้องสนามหลวงเต็มเลยวันนี้เยอะจริงๆหาไปทางไหนก็เจอ
ว้า แล้วเขาแต่งชุดประจำชาติของเขานะ
ใช่แต่งตัวสวยเลยน่ารักใส่สบาย
ผ้าสิ้น สิ้น ผ้าสิ้นมัดติ้วเลยแล้วก็เสื้อก็รัดรูปเข้าเอว
ใช่แต่งตัวสวยนะน่ารัก
ส่วนผู้ชายก็สโลงยาวใช่
เออ
เนาะเขาก็แต่งตัว
แต่วันนี้ไม่เห็น
เหรอ
วันนี้ไม่เห็นสโลงเห็นแต่ผู้หญิงโดยมากผู้ชายไม่ค่อยเห็นเห็นจะเป็นพระ พระพม่ามาเยอะ
อื ม ผู้ชายใส่สโลงเนาะ
อาจจะยิ่งศักดิ์ไม่ใส่สโลงบ้างล่ะออกรายการอย่างเงี้ย
เดียนเคยลองแล้วล่ะแต่เดียนว่าลมมันเย็นนะคะข้างล่างอ่ะ
<laughs> เราต้องใส่กางเกงในด้วยหรือเปล่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ค่ะ ไอ้นี่ขาดความมั่นใจค่ะ ไม่ได้
<laughs> มันควรจะต้องมีกางเกงในนะข้างในอ่ะ
อะ เหรอคะอ้าวเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวนึกว่านุ่งสโลงแล้วไม่นุ่งเกงในก็ได้
เออ เออ
ค่ะอาจารย์คะอาเห็นเมื่อกี้บอกว่าจะนัดให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดพูดวันไหน
สิบสามใช่ไหมอาจารย์ยิ่งศักดิ์วันที่สิบสามจ้ะ
สิบสามเหรอสิบสามอุ้ยวาเลนไทน์สิบสี่
ใช่สิบสี่คุณแพรรี่เขาไม่ว่าง
อุ้ยทำไมล่ะ
เขาคงมีนัดเคลียร์ใจอะไรกับใครอยู่หรอมั้ง
<coughs> ตายแล้ว <coughs> แล้วแล้วทำไมอาจารย์อื้อหือตายแถวนี้ไม่ว่างวันวาเลนไทน์
<laughs>
คงตั้งแถวรอรับดอกกุหลาบที่บ้านตั้งแต่เช้ามืดอะนะ
ใช่ใช่น่าจะมีเคลียร์อะไรบางอย่างเคลียร์จงเคลียร์ใจ
ตา ย เอาจริงเหรอ
ใช่เห็นเมื่อกี้ติดต่อไปอยู่
ตายแล้วอาจารย์เบียร์ไม่ เหรอเดียนก็อาจจะต้องมีเคลียร์ใจก็ได้เดียนเคลียร์ตั้งแต่วันที่สิบสามนน
เราจะยิ่งสั่งไปเคลียร์วันที่สิบสี่วันที่สิบสามนี่ต้องอยู่
<laughs> มีใครคุยจะอาจารย์จตุรงค์เหรอ
อาจารย์จตุรงค์คุณแพรรี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์สามคน
แล้วจะต้องคุยหัวข้ออะไรอ่ะ
ก็นึกอะไรออกก็พูดอันนั้นแหละเดี๋ยวก็มีเรื่องให้คุยโอ้โหแต่ละคนไม่ใช่พูด
อ่ะ นึก
ไม่เก่งอย่างเงี้ย
นึกอะไรออกก็พูดเรื่องนั้นตายฉันสู้อาจารย์จตุรงค์เขาไม่ได้นะเขาเก่งกฎหมงกฎหมายพระเขาเชี่ยวชาญนะ
โอ้ ได้หมดแล้ว
ฉันน่ะมีแต่ออกนอกคอกนอกลู่นอกรอยจะพาเขาเสียวงไปหมดไม่สนทนาธรรมน่ะ
โอ้ยได้หมดแล้วมันเกิดประโยชน์หมดแล้วอาจารย์ยิ่งก็อยู่ในมุมของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไงเสร็จแล้วก็จะได้แบบเออเกิดประโยชน์ต่อคนเยอะๆอะไรอย่างนี้แต่ละคนก็พูดไปใช่
เอาเหรออ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันต้องรีบตอบแล้วล่ะ
ได้เลย
เออพรุ่งนี้เตรียมหาให้แล้วเนี่ยอาจารย์จะนั่งรถไปไหนคะป่านนี้ยังไม่ถึงบ้านเนี่ย
กลับบ้านเนี่ยมาจากท้องสนามหลวง
นั่งจริงหรือเปล่าแกล้งเข้ามานั่งในรถแล้วก็นั่งไลฟ์โดยที่รถไม่ได้ขับหรือเปล่า
จะเข้ามาในรถเพื่อ <laughs> เกวียนเกวียนเกวียน
ก็ทำให้ ก็ทำให้เหมือนว่าเดินทางทั้งวัน
เดินทางต้องมาดูในความความเขย่าเนี่ยจอดรถเฉยๆมันจะเขย่าได้ยังไงเนี่ย
อาเดียนก็เขย่าอยู่เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ย
โอ้ยมือไม่ได้จับเนี่ยมือไม่ได้จับมาเขย่าเนี่ยมืออยู่เนี่ย
เนี่ยฉันก็ไม่ได้จับอะไรเลยเนี่ยรถฉันก็เขย่าหนักเลยเนี่ยเห็นไหม
<laughs> แล้วมันอยู่บนที่นอนเนี่ย
นี่เตรียมจะหลับอยู่แล้วนะคะเนี่ย
ว่าจะยิ่งสั่งนอนเร็วอยู่นะ
ไม่คือเดี๋ยวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อาจจะเบียร์เราจะเป็นคนนอนเร็วนิดหนึ่งแต่เราจะตื่นมาตีหนึ่งตีสองแล้วก็มานั่งเล่น ติ๊กต็อก พักหนึ่งเราค่อยนอนต่อรอบสอง
นี่โลกอะไรนะวัยอะไรนะ ไฟทอง
ไม่เอ้ยอย่ามาไวทงไวทองฉันเพิ่งสามสิบ
<laughs> ไฟทองก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละนอนไม่ค่อยหลับตื่นตื่นง่ายอย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่มันน่าจะเป็นกันทุกคนหรือเปล่า
ค่ะ ไม่รู้แต่ว่าเราอะเริ่มเป็นแล้วล่ะแต่เราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า
ทำไมกินน้ำทำไมกินน้ำขนุนแล้วมันไม่หลับไปสนิทล่ะ
หา กินน้ำองุ่นก็หลับนี่ถ้าไม่กินนะยิ่งไม่หลับใหญ่เลย
แล้วมันหลับไม่สนิทเหรอ
ก็หลับค่ะยาวเลยละสามสี่ชั่วโมงแต่มันแบ่งเป็นก๊อกก๊อกสองก๊อก
ก็คือยังมีตื่นอยู่
มัน ก๊อกเดียวห้าหกชั่วโมงติดกันไม่เคยเป็นมานานแล้ว
เออนอนหลับยาวไม่ได้เนาะ
อาจารย์หลับทีเดียวยาวเลยเหรอจากกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
ยาวอาจารย์ก็หลับยาวอย่างสมมุติว่านอนประมาณตี ตีหนึ่งอย่างเงี้ยก็ไปตื่นอีกทีหนึ่งตีห้าหรือว่าตีหกโมงเช้าอย่างเงี้ย
แหม ก็พอกันไหมสามสี่ชั่วโมงฉันนอนสามสี่ทุ่มแล้วฉันก็ตื่นตีหนึ่งตีสองฉันก็มานั่งเล่น ติ๊กต็อก อีกชั่วโมงนึงแล้วฉันก็นอนต่ออีกสามชั่วโมง
ไม่แต่อาจารย์นอนแล้วตื่นเลยนะไม่มีการหลับอีก
อาจารย์นอนดึกไหมนอนตั้งตีหนึ่ง
นอนนอนดึกแหละเพราะมันมีหลายอย่างที่ต้องทำบวกกับต้องภาวนาด้วยไงก่อนนอน
เขาบอกห้ามนอนดึกนะอาจารย์การนอนดึก growth hormone ไม่ทำงาน
ใช
อนาคตอาจจะเป็นโรคแบบเขาเรียกอะไรนะเอ่ออัลไซเมอร์
่ อืมใช่มันนอนดึกเยอะ
ใช่เดี๋ยวไม่ใช่พอนั่งไลฟ์สองจอใครอ่ะคนนี้ใคร
<laughs>
อ่ะอะไรอย่างเงี้ย
จำไม่ได้
จำน้องยิ่งไม่ได้แย่เลยนะคะเรากัลยาณมิตร
<laughs> ลืมหมด <laughs> อาลไซเมอร์กิน
นะ อ่าโอเคคุยกับคนอื่นบ้างอาจารย์
ได้ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์มากเลยจ้าอนุโมทนาด้วยนะ
ค่ะ กูดไนท์นะคะสิบสามจะมีแววเจอกัน
นอนหลับฝันดีจ้า โอเคอนุโมทนาจ้าสิบสามเจอกันจ้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า